สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้เมนู แกงป่ากบจ้า เกี่ยมกะเพราแล้วจ้าเกี่ยมไอ้ข่าตะไคร้แล้ว เกี่ยมต้นหอมแล้ว แล้วก็หั่นอันนี้แล้วจ้า พอเดี๋ยวเฮาก็จะไปลวนไอ้ไอ้กบให้มันสุก แล้วค่อยไอ้ แล้วค่อยแกง คันบ่ลวนกบให้มันสุกนะ มันจะ มันจะมีกลิ่นจ้ะ ผู้ใดบ่ลวนเห็นข่อยข่อยเห็นเพิ่นบ่ลวนก็มีจ้ะ อันนี้ข่อยต้องลวนก่อนจ้ะ เอาไปใส่กระทะลวนเลยให้มันสุกๆจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย แกงป่ากบจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ แกงป่ากบยั่วๆจ้าเนี่ย มาเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อเนี่ย บ่จะถ่ายหลายแน่แหละมื้อนี้กระดอกแก๊กแก๊กแก๊กจ้ะพี่น้องเอ้ย มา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 กินนำกันจ้ะแกงป่ายั่วๆจ้ะพี่น้อง ป้องปายสุขุสุคนเด้อ แซ่บๆน้ำยายแก้วเด้อจ้ะ จักกะจีอ้างอีหยังพี่น้อง ก็อ้างแกงป่ากบจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มาจ้า จวดจาดฟาดบึ้มเลยจ้ะ